ตอบถูก3ใน5พี่ให้กระเป๋าเหล็ก1กิโลกรัมกับขนนก1กิโลกรัมอันไหนหนักกว่ากัน
เหล็ก
เหล็กเหรอ
ขนนกก็ได้
อ้าวขนนกเหรออ่ะคำตอบสุดท้ายอันไหนหนักกว่ากัน
เหล็ก
เหล็กเอ้ยเป็นคำตอบที่ บัตรประชาชนเนี่ยมีอายุกี่ปีถึงจะหมดอายุ
8
8เหรอ พี่มาจากโครงการบ้านเอมัสเป็นบ้านจัดสรรโครงการใหม่ของพี่ชื่อโครงการเอมัสฮิล อยู่มาบยางพร39น้องคิดว่าโครงการพี่เนี่ยอยู่ใกล้นิคมอมตะซิตี้หรือว่าเป็นคลองหนึ่ง
อมตะซิตี้ค่ะ
ถ้าเมื่อวานเป็นวันจันทร์แล้วพรุ่งนี้เป็นวันอะไร
วันพุธค่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตอบถูกกี่ข้อละ
3
3แล้วอีกนิดนึงถ้า น้องติดตามโครงการพี่ใน TikTok กับ Facebook พี่ให้กระเป๋าน้องไปเลย
โอเค
โอเคเอากดเลยกดเลย อนาคตน้องอยากมีบ้านเป็นของตัวเองไหม
อยากค่ะ
บ้านในฝันน้องเป็นยังไง
จะเป็นบ้านแนวสไตล์ยุโรป
เดี๋ยวโครงการหน้าพี่เอายุโรปมาลงประเทศไทยเลย
ได้ค่ะ
สะดวกเปิดวาร์ปไหมเปิดวาร์ปเลยเปิดวาร์ปเลย
ได้ค่ะ
นี่นะให้กระเป๋าน้อง ได้แล้วนะ ขอบคุณค่ะอย่าลืมกด
กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ
โครงการ
เอมัสค่ะ
โอเคทุกคนอย่าลืมนะจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆแล้วคุณอาจเป็นผู้โชคดีคนต่อไปบ๊ายบาย